สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาทำขนมปังฝรั่งเศสค่ะ หรือขนมปังบาเก็ตนะคะ เป็นสูตรโฮมเมดทำได้ง่ายๆค่ะ ส่วนผสมเพียงแค่ห้าอย่างเท่านั้น วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะค่ะ ก่อนที่เราจะไปชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะค่ะ เริ่มต้นเรานำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สามร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยแป้งขนมปัง หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ ยีสต์ สอง ช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะค่ะ เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทำหลุมตรงกลางค่ะ เราทยอยใส่น้ำเปล่าลงไป สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ สลับกับการคนค่ะ ค่ะ เราก็ใช้พายซิลิโคนแบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับน้ำเปล่าเราจะไม่ใส่แบบครั้งเดียวลงไปนะคะ เราจะค่อยๆทยอยใส่เนาะ ค่ะ เราก็ใส่สลับกับการคนแบบนี้ค่ะค่ะ สำหรับน้ำเปล่านะคะ เราปรับเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ถ้าแฉะไปเราก็ไม่ต้องใส่ถึง สองร้อยแปดสิบ ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแห้งไปเราก็สามารถเติมน้ำได้เนาะ หรือถ้าเกิดว่าเผลอใส่แล้วแฉะไปเราสามารถเติมแป้ง เอ่อ แป้งขนมปังลงไปได้อีกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เนี่ยค่ะ ตามภาพเลยค่ะ นวดให้เข้ากัน นวดจนเขาไม่ติดกะละมังแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็นำมานวดบนพื้นค่ะ หรือว่าเป็นแผ่นซิลิโคนก็ได้ค่ะ ค่ะ ตรงขั้นตอนนี้เราจะนวดประมาณ ห้า นาทีค่ะ ค่ะ ก็นวดไปเรื่อยๆตามภาพเลยนะคะ เราจะใช้ตรง เอ่อ สันอุ้งมือนะคะ ตามภาพเลยกดแล้วก็ดันไปข้างหน้านะคะ ดึงเข้าหาตัวแล้วก็ดันไปข้างหน้าค่ะค่ะ หลังจากนวดครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ในกะละมังใบเดิมค่ะ ค่ะ แล้วเราก็โรยแป้งนวลนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ต้องเยอะนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้พลาสติกแรปคลุมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ผ้าคลุมอีกครั้งหนึ่งค่ะ พักไว้ ห้าสิบ นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อพักครบเวลาแล้วนะคะ เอ่อ ตัวโดของเราก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำออกจากกระมังค่ะ แล้วเราก็นวดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็นวดประมาณ ห้า นาทีค่ะ ค่ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำตามภาพเลย อันนี้ถ้าแป้งติดมือเนี่ย สามารถใช้แป้งขนมปังทำเป็นแป้งนวลโรยที่พื้นหรือว่า เอ่อ โรยที่มือก็ได้นะคะ ค่ะ เราจะใช้สันอุ้งมือตรงนี้เนาะนวดนะคะ ค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็พักแป้งนะคะ นำแป้งใส่กระมังใบเดิมนะคะ ใช้พลาสติกแรปคลุมนะคะ แล้วก็เราก็จะพักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำออกจากกระมังค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลึงเขาเป็นก้อนกลมนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งเป็นสามส่วนนะคะ เอ๋ทำรอยไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลอง ลองกะดูนะคะ ให้เป็น เอ่อ ส่วนที่ใกล้เคียงกันนะคะ มีขนาดที่ใกล้เคียงกัน ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนแบบนี้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะแบ่งเป็นสี่ส่วนก็ได้เนาะ ค่ะ นี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปทีละส่วนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะจับเขายืดออกมานะคะ ค่ะ ก็ทำตามภาพเลยค่ะ จับโดเขายืดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเข้าไปค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย ค่ะ พับซ้ายพับขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงมาค่ะ ค่ะ เราก็พับด้านบนลงมานะคะ แล้วก็ใช้สันอุ้งมือนะคะ กดลงไปค่ะ ให้แป้งเขาติดกันนะคะ ค่ะ ก็จับบีบแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องคลึงให้เป็นแผ่นยาวๆ เราจะคลึงออกนะคะ ทำมือตามภาพเลยค่ะ ค่ะ เมื่อได้แป้งนะคะ ยาวตามภาพแล้วนะคะ เราก็เอามาวางบนผ้าค่ะ ผ้า เอ่อ อันนี้เราโรยแป้งนวลด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้รูปทรงของบาเก็ตเราเขาไม่เบี้ยวเนาะ ค่ะ เราก็มาวางบนผ้าแบบนี้นะคะ ทำเป็นล็อกๆเอาไว้ตามภาพเลย ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ขึ้นรูปเหมือนเดิมเลย ค่ะ อันนี้ก็ครบ สาม ชิ้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราใช้พลาสติกแรปคลุมไว้ตามภาพค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมนะคะ ค่ะ เราจะพักแป้งอีกครั้งหนึ่งประมาณ สิบ นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ อันนี้ก็ครบ สิบ นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เตรียมนำเข้าอบแล้วค่ะ ค่ะ เราก็เอากระดาษไขกรุที่ถาดนะคะ แล้วโรยแป้งนวลนิดนึงค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาตัวโดของเรามาวางนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มีดกรีดค่ะ ตามภาพเลย ในภาพเอจะใช้เป็นมีดโกนนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะคมนะ เป็นมีดโกนที่ซื้อมา เอ่อ เฉพาะใช้ทำขนมนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ก็มีดโกนเราธรรมดาเลยค่ะ ก็กรีดลงไปแบบนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสประมาณ สามสิบ นาที อันนี้แล้วแต่เตานะคะ ค่ะ เมื่ออบสุกมาแล้วก็จะได้หน้าตาของบาเก็ตประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นโฮมเมดนะคะ ตัวบาเก็ตเขาก็จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ เนื้อก็จะหนึบๆนิดนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองตัดให้ดูเนื้อด้านในค่ะ ค่ะสำหรับบาเก็ตสูตรนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ รสของเขาก็จะมีรสเค็มเนาะ เค็มๆมันๆนะคะ เราสามารถนำไปทำขนมปังได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ นำไปทาเนยก็ได้ หรือไปทำขนมปังกระเทียมก็ได้ หรือว่าไปทำขนมปังแบบอื่นก็ได้ค่ะ นี่ก็คือเนื้อด้านในที่เราตัดออกมาแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เนื้อด้านในค่ะ เดี๋ยวเราลองมาจับดูนะคะ ค่ะ ก็จะนุ่มๆแบบนี้ค่ะ กดดูก็ถ้าเกิดอบใหม่ๆก็จะมีลักษณะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ค่ะ ก็จะได้เนื้อขนมปังนุ่มๆตามภาพเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับขนมปังบาเก็ตนะคะ หรือขนมปังฝรั่งเศสนะคะ เป็นสูตรโฮมเมดทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะพักแป้งหลายครั้งนิดนึงเนาะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆลองทำทานกันเองดูค่ะ ทำทานได้ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนช่วงนี้เนาะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ